สวัสดีค่ะ พี่ศิรัตน์นะคะ มาค่ะ วันนี้เนาะ <laughs> พี่ศิรัตน์ก็นี่เตรียมเต็มรูปแบบเลยนะคะ เป็นกุ๊กจะเป็นกุ๊กนะเพื่อนๆวันนี้นะคะแต่วันนี้จะพาเข้าครัวเนาะ มา ทำ นี่ค่ะ ถั่วแห้งนะคะเพื่อนๆถั่วแห้งเนาะอันเนี้ยเขาเป็นอาหารของ เป็นอาหารพื้นเมืองเนาะเป็นอาหารพื้นเมืองของคนสวิตนะ โดยเฉพาะก็คือ คนที่นี่นะคะก็คือเบรนเนาะเพื่อนๆเบรนนะก็คือถั่วแห้งนะเพื่อนๆนะวิธีทำนะทำง่ายๆนะคะเครื่องปรุงวันนี้ก็มีแค่ เบคอนนะเป็นเบคอนสำเร็จรูปแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยคือเขาหมักแล้วนะใส่เครื่องเทศเรียบร้อยนะอันเนี้ยง่ายเนาะก็คือง่ายๆเลยวิธีการเนาะ ไม่ได้ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆนะก็แค่เราเตรียมก็คือไอ้เจ้าถั่วแห้งเนี่ยเราเอามาแช่น้ำก่อนนะคะเอาไปแช่น้ำก่อนแช่ให้ได้1คืนนะเพื่อนๆนะเสร็จแล้วถั่วมันก็จะฟูตัวขึ้นมานะคะฟูตัวขึ้นมาเนาะนี่เดี๋ยวเราก็จะเอามา เขาเรียกอะไรทำมา ปรุงเลยนะเพื่อนๆนะแต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องไปเทน้ำออกก่อนนะเมื่อเทน้ำก่อนนะอ่ะทีนี้นะเราก็จะมา จัดการในเจ้าเบคอนอันนี้นะคะก็คือหั่นก่อนเนาะเพื่อนๆเนี่ยหั่น ให้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะเพื่อนๆเนี่ยเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะเราก็จะเอามา เขาเรียกอะไรนะมาปรุงก่อนมาทำให้สุกก่อนนะเพื่อนๆเนี่ยมาทำให้สุกก่อนอันนี้นะคะก็คือใช้ไฟแค่ ไฟอ่อนนะเราใช้ไฟอ่อนไม่ใช้ไฟแรงนะเพื่อนๆนะใช้แค่ไฟอ่อนนะเพื่อน นะ นะวิธีการก็ไม่ยากนะคะเพื่อนเนี่ย อันที่มันเป็นเบคอนนี่เนาะ เขาทำมาแล้วนะเพื่อนๆนะเราก็ไม่ต้องไปให้มันยุ่งยากนะฮะนี่ เราก็หั่นเนาะ หั่นไปเลยนะฮะให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะเพื่อนเนี่ย นะ หั่นก่อนนะคะหั่นก่อนเบคอน วันนี้เนี่ยเราจะ ทำแบบ ว่า ง่ายๆนะ ทำง่ายๆนะคะ เบคอนอันนี้อร่อยมากนะคะเพื่อนๆคือ ไม่แพงด้วยนะคะเนี่ยนะคะ เพราะว่าแค่ ไอตัวแผ่นสไลด์เนี่ยมันแค่เขาสไลด์ออกมาไม่ได้สวยงามแค่นั้นเองนะแต่รสชาติอร่อยมากนะเพื่อนๆ ซื้อมากินครั้งนึงติดใจมากนะคะเพื่อนอร่อย นะ แต่ว่าวันนี้เรา จะเอามา ทำใส่ไอ้เจ้า ถั่วแห้งนี่เนาะ ปกติเอาไปทอดได้เลยนะคะเพื่อนเนี่ยเอาไปทอดนะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าจะมาทำเคล็ดลับเนาะเคล็ดลับแชร์เคล็ดลับไอ้เจ้าทำเบคอนยังไงไม่ให้มันมันเนาะ จะมาแชร์เคล็ดลับให้ดูเนาะเพื่อนๆ
It's okay.
พ่อครัวของเราบอกโอเคแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไป เอาลงมาใส่ด้วยกันนะคะก็คือทำให้มันสุกก่อนนะเพื่อนๆทำให้มันสุกก่อนเนาะ
Tell them it's imagine to cooking them first. It's more tasty than you put them direct in the beans.
ลุงบอกว่าให้เรา ทำให้มันสุกก่อนนะแล้วก็ค่อยเอาไป ใส่ไอ้เจ้าถั่วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้มันสุกก่อนนะปล่อยไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรา อาจจะมาดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าจะต้องทำยังไงเนาะ อันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเขานะคะเพื่อนๆปล่อยไว้อย่างเงี้ยไฟอ่อนนะเพื่อนๆใช้ไฟอ่อนนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดการในเจ้าถั่วนี่นะคะ วิธีการ
The water from the beans.
โอเค นะคะ เดี๋ยวเราเทออกก่อน โอ้ยหม้อใหญ่เนาะพี่ศิรัตน์ก็ แขนก็ไม่ค่อยมีแรงเนาะไปฉีดวัคซีนมาเพื่อนๆเด้อ เพิ่งไปฉีดวัคซีนมา อันที่จริงแล้วเราก็ ทำง่ายๆเราก็เอาขึ้นมาเลย ก็ได้
Come I do.
มาค่ะเพื่อนๆนี่เนาะ คุณลุงบอกมาเดี๋ยวทำเองนะคะเพราะว่าคุณลุงมีแรงมากกว่า <laughs> คุณลุงบอกทำเองนะ นะคะนี่เราก็จัดการเอาน้ำออกเนาะ อาหารฝรั่งก็ต้องเป็นฝรั่งทำเนาะเพื่อนๆมันถึงจะอร่อยเนี่ยนะคะโอ้ยคุณลุง วันนี้เราเพิ่นเข้าครัว เพิ่นเลยแต่งตัวหล่อพอนะเฮ้ย smiling smiling <laughs> คุณนะเฮ้ย พ่อใหญ่ คุณ นะ ความคล่องแคล่วเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ เนี่ย คุณลุงเขาบอกว่า ถั่วเนาะถั่วที่เราเป็นถั่วปีก็ได้นะคะเพื่อนเอาไปตากเนาะเอาไปตากให้มันแห้งมันจะมีความหนึบของมันนะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นถั่วสดมันก็จะไม่อร่อย อ่ะ ใช้หม้อที่มันเป็นหม้อ ความดันเนาะเพื่อนๆนี่นะคะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยเนาะแล้วเราก็เอาถั่ว ใส่ลงไปนะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย นะ คือถ้าใครมีเป็นหม้อความดันมันก็จะดีนะเพื่อนๆนะเพราะว่า มันจะทำให้ไอ้รสชาติของไอ้เจ้าถั่วกับ ไอ้เบคอนเนี่ยนะคะ
Yeah. Wait, the bacon is finished.
ออก
And not put the salt.
มีรสชาติที่ดีกว่า
It's too much chem. The bacon is tasty already out.
คุณลุงบอกว่าไม่ต้องไปปรุงรสอะไรนะคะให้เรา เพราะว่าเบคอนของเรามันจะเค็มอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องใส่ เกลือใส่อะไรนะ เดี๋ยวเรารอเบคอนให้มันสุกนิดหน่อยเนาะเพื่อนๆแล้วเราก็จะ มาทำกันต่อเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คดูเบคอนนิดหน่อยเนาะ โอ้ย เบคอนก็หอมนะเพื่อนๆเนาะนี่ พอมันโดนไฟโดนความร้อนนะเพื่อนๆโอ้ย หอมนะ วันนี้ให้เคล็ดลับไปด้วยนะเพื่อนๆก็คือว่าเดี๋ยวเราจะ มาจัดการก็คือว่า คือเบคอนนะมันจะมันนะเพื่อนๆนะ เราก็มีวิธีเนาะ ก็คือว่าทำให้มันไม่มันนะ
You can do also with them in the beans if you want to have the more fat. But
ค่ะ นี่
put the oil away.
เราออกมา นี่ อันนี้เรา
Good.
จัดการเอาน้ำมันออกก่อนนะ เพื่อนๆคะนี่ก็คือเคล็ดลับเนาะวิธีการทำให้เบคอนมันไม่มันนะคะ เราใช้เปิดน้ำเนี่ยมันเป็นน้ำอุ่นนะเพื่อนๆน้ำร้อนน้ำร้อนนะนี่
น้ำร้อน
นะคะก็คือว่าเปิด น้ำผ่านไปเลยเป็นน้ำร้อนนะเพื่อนๆนะ คือถ้าเป็นบ้านเราเราก็ ต้มน้ำให้มันร้อนแล้วเราก็เอาเบคอนเนี่ยลวกน้ำร้อนแหละนะลวกน้ำร้อนทิ้งก่อน นะ คือให้ จัดการความมันมันออกไปก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะมันเกินไปนะเพื่อนๆนี่เป็นเคล็ดลับนะ นะคะ นะคะ เพื่อนๆคะนี่ นะเราก็ เอาไอ้เจ้า เบคอนเนาะ ที่เราปรุงแล้วนะใส่ลงไปเลยใส่ลงไปในถั่วที่เรา สะเด็ดน้ำแล้วนะนี่ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน นะ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแฮมมีความกรอบเนาะเหมือนหมูกรอบนะเพื่อนๆพี่สีอะไรก็ชอบนะแบบนี้เนาะให้มันเค็มๆหน่อย ชิมก่อนเลยนะฮะชอบนะเพื่อนๆอร่อยอร่อย นะ
If she not have this one, can also with the normal.
ผสมกันเสร็จแล้วนะเพื่อนๆก็ ใส่ลงไป
Steam cooker.
เราใช้ไอ้หม้อความดันเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ ใส่ มา ตั้งความร้อนมาที่ไฟ ขนาดกลางหรือว่าขนาดอ่อนหน่อยนะเพื่อนๆนะนี่ก็ทิ้งไว้นะเพื่อนๆเป็นไงคะเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน นะก็ เป็นน้ำมันเรียบร้อยนะคะเพื่อนก็ กินเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วง่ายๆนะเพื่อน ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ